ดีค่ะ นี่คือแอป Droplist Shopping นะคะ วันนี้พี่เจราก็จะมาแนะนำสินค้าชื่อไฟเบอร์นะคะ จะมารีวิวแฟนพี่เองนะคะ จากน้ำหนักตัว หนึ่งร้อยสอง กิโลนะคะ แล้วนางได้ไปซื้อเป็นโปรนะคะ สามแถมสองนะคะ ก็เท่ากับ ห้ากล่อง ตกเฉลี่ยกล่องละ สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ มันคุ้มมากเลยนะคะ นางทานไปภายในระยะเวลา สอง เดือนนะคะ นางลดไปถึง สิบสอง กิโลเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้ววันนี้นางก็ไปชั่งอีกทีหนึ่งนะคะ ลดเหลือ แปดสิบแปด กิโลนะคะ หุ่นนางฟิตเฟี้ยวมากเลยนะคะ ไม่ใช่แต่ตัวนางที่ทานนะคะ ตัวพี่จิราก็ทานด้วยเหมือนกันนะคะ ลดไปถึง สาม กิโลเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากลดน้ำหนัก ลดหุ่นลดพุงแบบจริงจังเลยนะคะ พี่จิราก็แนะนำสินค้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นไฟเบอร์นะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อใน Droplist ได้เลยนะคะ โหลดติดตั้งฟรีค่ะ มีสินค้า ตอนนี้ยังไม่หมดโปรนะคะ สามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะคะ วันนี้พี่จิราก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ